สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ครับ เครื่องหยอดข้าวโพดครับ3แถวครับ มาใหม่ครับ ตัวนี้ปิดการขายแล้วนะครับ จาก FC ทาง Facebook นะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดรุ่น L ครับ3แถวครับ ของค่ายชูศิลป์ ลำนาลายครับ ตัวนี้เครื่องหยอดข้าวโพดสวยมากครับ สภาพเดิมๆ สภาพ 90-95% เลยนะครับ ใช้งานมาน้อยมาก ครับสียังไม่หลุดเลยครับ สำหรับรุ่น 30 แรง 40 แรง 50 แรง ใส่ได้ครับ เป็น 3 กระทู้โครงสร้างใหญ่ครับ มีถังปุ๋ย 1 ถังถังใหญ่ครับ แล้วก็ 3 ถังข้าวโพด ครับ ตัวนี้ปิดการขายก่อนลงว่าจะลง YouTube ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ พอดี พี่น้องทาง Facebook สั่งปิดการขายก่อนครับ คมสันคุณแก้วอ้อมครับ Facebook YouTube ก็คมสัน คุณแก้วอ้อมครับฝาก กดไลค์ติดตาม ทางเพจและ YouTube ด้วยนะครับ โครงสร้างสวยครับ เดิมจากโรงงานสีเดิมจากโรงงานครับ โครงสร้างแข็งแรง ของชูศิลป์ครับ สินค้าคุณภาพ เป็นสินค้ามือสองที่สภาพ ค่อนข้างดี ครับ ลูกค้าเลยตัดสินใจได้ง่ายครับ โดยไม่ต้องมาดูนะครับ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งครับ พอดีล้างเสร็จแล้ว ครับ ท่านใดมองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง ชิ้นหนึ่งอุปกรณ์ที่ติดพ่วงรถไถครับ L 30 แรง 40 แรง 50 แรงครับใส่ได้ครับ ตัวนี้ลูกค้า ปิดการขายแล้วครับ เลย เอามาให้ชมกันครับ ว่าสภาพ สวย ขนาดนี้ ครับ นานๆจะเจอครับ อุปกรณ์สวยๆ สภาพเดิมๆ ใช้งานมาน้อย ไม่ต้องไป ซื้อของใหม่ครับ ราคาต่างกันเยอะเลยครับ ของมือสอง สภาพ มือหนึ่งครับ ท่านใดมองหาอุปกรณ์ครับ ฝากติดตามครับ คมสันคนแก้วอ้อมนะครับ บ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ 0860733522 ครับ ท่านใดมองหาอุปกรณ์คุณภาพ ทักหรือติดต่อเรามาครับ หรือว่า LINE แอดไลน์เข้ามาครับ 0860733522 ครับ ครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด3แถว ครับ3กระทู้ครับ สำหรับรุ่นแนวนะครับ ถ้ารุ่น B น่าจะ ใส่ไม่ได้ครับ ใส่ได้ครับแต่น่าจะไปไม่ได้ครับมันค่อนข้างใหญ่ ครับ สภาพสวยครับอันนี้ผมเห็นยังถูกใจเลยครับนะ ลูกค้าไม่รีรอครับสั่งปิดการขาย ฝากไว้1ชิ้นนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองครับ อันนี้มาให้ชมลูกค้าสั่งปิดการขายเรียบร้อยเตรียมส่งครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ 0860733522 หรือแวะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามา สอบถามกันได้ครับที่ ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ 0860733522 ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง รถไถครับทุกชนิดครับ ครับสวัสดีครับครับผม